ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยน โลกกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ทุกคนไม่อาจหยุดนิ่งอยู่ที่เดิมได้ รวมถึงอุตสาหกรรมประกันภัย หนึ่งในธุรกิจที่สำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ การนำ เอ ไอ และเทคโนโลยีเข้ามาสู่ระบบไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คือความจำเป็น เพราะหากเราไม่ปรับตัววันนี้ เราอาจตามโลกไม่ทันในวันข้างหน้า และนี่คือก้าวสำคัญสู่การเป็นผู้นำของอุตสาหกรรมประกันภัยในยุคใหม่ อย่างในวันนี้ที่ทางบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
ประกาศความร่วมมือกับหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทย Data One Asia ประเทศไทย และ Sinosoft เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมดิจิทัล ยกระดับขีดความสามารถการดำเนินงาน รองรับการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมประกันภัยในยุคดิจิทัลอย่างยั่งยืน ในระยะแรก ทั้ง สี่ องค์กรจะร่วมกันพัฒนาและยกระดับระบบ Core Insurance System โดยผสานเทคโนโลยีคลาวด์และ เอ ไอ ของหัวเว่ย การบูรณาการระบบโดย Data One Asia และความเชี่ยวชาญด้านระบบประกันภัยของ Sinosoft เพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจ และสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าในระยะยาว
สำหรับการร่วมมือกันในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทิพยะตระหนักได้ว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี ซึ่งในทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ ขณะเดียวกันลูกค้าเองนะครับ ก็มีความต้องการการให้บริการที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างมากเลยนะครับ ทิพยประกันภัยก็เลยมีความต้องการอย่างยิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงระบบเทคโนโลยี ระบบเรื่องของการประกันภัยโดยเฉพาะ Core Insurance ของเรานะครับ ให้ทันสมัยและสามารถจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างไร้รอยต่อนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างประสบการณ์ที่ดีเลิศให้กับลูกค้าของเรา เป็นเหตุให้เราจำเป็นที่ต้องมีการมองหาระบบ Core Insurance ใหม่มาทดแทนของเดิมที่เราใช้มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วนะครับ เราได้มีการว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากในการที่มาช่วยเราในการแสวงหา Core Insurance ที่จะเหมาะสมสำหรับเราในยุคยุคปัจจุบันและอนาคต สุดท้ายนะครับ เราก็ได้ตัดสินใจเลือกเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เป็นเทคโนโลยีของฝั่งตะวันออกก็คือของ Huawei Sinosoft โดยมี Data One Asia นั้นเป็นผู้ที่จะบริการเป็นผู้ที่จะประสานงานในการ implement ระบบนี้ให้กับทิพยประกันภัย ซึ่งระบบนี้เราไม่ได้คิดว่าเราจะเอามาเปลี่ยนแปลงเฉพาะในเรื่องของทิพยประกันภัย แต่เพียงอย่างเดียว เราเชื่อมั่นว่าระบบนี้จะกลายเป็นพื้นฐานของการพัฒนาระบบประกันภัย ทั้งมวลของประเทศไทยและของภูมิภาคนี้ด้วยครับ เทคโนโลยีที่เราใช้เน้นถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยียุคใหม่นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของดิจิทัล เรื่องของการที่ลูกค้าจะเข้าถึงระบบประกันภัย ได้อย่างทุกที่ทุกเวลาทุกประเภทของ device นั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง และในหลาย ๆ ครั้งนั้นนะครับการตอบสนองที่รวดเร็ว และก็ไร้รอยต่อนั้นก็กลายเป็นความจำเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีคู่แข่งที่เป็นระบบประกันภัยด้วยกันในประเทศไทย และเป็นบริษัทประกันภัยที่มาจากนอกประเทศรวมไปถึงคู่แข่งที่อาจจะไม่ใช่เป็นบริษัทประกันภัยนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีการเตรียมการ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีของเรานั้นต้องสามารถที่จะตอบสนองความต้องการลูกค้าได้ เราต้องมีระบบ เอ ไอ นะครับมาคอยคิดมาคอยเติมเต็มในสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้อย่างรวดเร็วนะครับในการคิดในเรื่องของเบี้ยประกันภัยในทุกวันนี้นะครับเราสามารถจะใช้ เอ ไอ มาช่วยในการดำเนินการได้ตลอดทุกห่วงโซ่ของการดำเนินการนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการให้บริการผ่านตัวแทนและนายหน้านะครับในอดีตนั้นเราจะต้องให้ตัวแทนและนายหน้าเชื่อมต่อขึ้นมาส่งคำถามแล้วส่งคำตอบต้องรอเป็นวันๆหรือรอเป็นชั่วโมงชั่วโมงทุกวันนี้ เอ ไอ สามารถจะช่วยดำเนินการในเรื่องนี้ได้ทั้งหมดนะครับและที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการให้บริการด้านการจัดการสินไหมนะครับเร็วๆนี้เราเพิ่งจะเผชิญกับเหตุการณ์น้ำท่วมในภาคใต้ของประเทศไทยนะครับที่ทิพยประกันภัยนั้นมีเคลมเป็นหลายหมื่นเคลมเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันนะครับเป็นประสบการณ์ชั้นดีที่เราเห็นว่าการใช้เทคโนโลยีรุ่นเดิมนั้น เราไม่สามารถจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีนะครับการที่เรามีเทคโนโลยีใหม่ เรามี เอ ไอ เข้ามาช่วย จะทำให้เราสามารถที่จะมีการ settle claim โดยใช้ระบบ เอ ไอ ในการช่วยเหลือเราได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเคลมที่มีปริมาณมากอย่างที่ว่านั้นนะครับในขณะเดียวกันตั้งแต่กระบวนการในการเริ่มต้นแสวงหาลูกค้า ในการนำเสนอเรื่องของอัตราเบี้ยประกันภัยหรือ quotation นะครับในการออกกรมธรรม์ในการออกสลักหลังนะครับในการเรียกเก็บเงิน ในการวางเงินสำรอง ในการจัดทำประกันภัยต่อ และในเรื่องของการจัดการเรื่องของสินไหมทดแทนนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับตลอดห่วงโซ่ของการดำเนินการของธุรกิจประกันภัยนั้น เราสามารถจะใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการดำเนินการได้ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพให้เกิดความรวดเร็วนะครับแล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าของเราได้ตลอดเวลาครับ
ก็ในมุมหัวเว่ยเองเนี่ยเราเข้าใจถึงความ sensitive ของข้อมูลของทิพยประกันภัยนะครับ สิ่งที่เราออกแบบในโครงการนี้ก็คือเราใช้หัวเว่ย Cloud Stack เนี่ยติดตั้งอยู่ที่บริษัทเลยนะครับ คือเราใช้เรียกว่าเป็น on-prem service นะครับ ก็คือหัวเว่ย Cloud Stack เนี่ยติดตั้งอยู่ที่นี่ ข้อมูลในการประมวลผลของลูกค้าในการทำกรมธรรม์หรือข้อเสนอต่างๆเนี่ยจะประมวลผลอยู่ที่นี่ทั้งหมด รวมถึงการจัดการข้อมูลในเชิงของ เอ ไอ ก็จะถูกทำแล้วก็ training อยู่ที่ ภายใต้บริษัททิพยประกันภัยทั้งหมด อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยคือในแง่ของตัว Cyber Security จะปกป้องข้อมูล หัวเว่ยเนี่ยเราจะมีเทคโนโลยีที่ปกป้องข้อมูลทั้งในแง่ของระบบเครือข่าย ระบบจัดเก็บข้อมูล ระบบประมวลผลข้อมูล แล้วก็รวมถึงไปสู่ซอฟต์แวร์ที่จะต่อไปที่ Sinosoft ด้วย เพราะฉะนั้นในแง่ของเราเรียกว่า end to end Cyber Security เนี่ยเราถูกติดตั้งแล้วก็ออกแบบเป็นอย่างดีให้กับทิพยประกันภัยนะครับ
End to end.
การพัฒนา Core Insurance System ในครั้งนี้ มีเป้าหมายสำคัญ เพื่อยกระดับการทำงานให้รวดเร็ว แม่นยำ และเชื่อมต่อกันอย่างไร้รอยต่อ เพิ่มความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการข้อมูล และรองรับการเติบโตของธุรกิจในอนาคต ที่สำคัญที่สุดคือการยกระดับประสบการณ์ของลูกค้า ให้ได้รับบริการที่สะดวก รวดเร็ว และตอบโจทย์ความต้องการได้อย่างแท้จริง พร้อมวางรากฐานสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริการ และนวัตกรรมดิจิทัลใหม่ๆ อย่างยั่งยืน
เป็นเรื่องที่ดีมากเลยสำหรับลูกค้านะครับ ผมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ journey แรกของลูกค้าเลยแล้วกัน ทันทีที่ลูกค้าคิดอยากจะได้กรมธรรม์ประกันภัย นะครับ ในอดีตนั้นอาจจะต้องไปแสวงหาตัวแทนนายหน้า หรือต้องไปหาคนหารือคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนี้ หรือไม่ก็เข้าไป search ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ แต่พอเราใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ ถ้าลูกค้ามีความต้องการเรื่องของการประกันภัยนั้น ระบบสามารถที่จะให้คำแนะนำ ได้ว่าความเสี่ยงลักษณะอย่างนี้แบบนี้ควรต้องการการประกันภัยประเภทไหน ถ้าเรามีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณ เขาจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของความคุ้มครองให้ตามความเหมาะสม ถ้าเรามีความต้องการหรือเรารู้ว่าขณะนี้มีความเสี่ยงเพิ่มเติมเป็นพิเศษ เช่น จะต้องมีการเดินทาง ในช่วงสงกรานต์นะครับ ก็อาจจะมีการ switch over กันได้ระหว่างประเภทของการประกันภัยต่างๆนะครับ อันนี้มันจะนำเข้าไปสู่ในเรื่องของ ดี ไอ วาย policy ได้อย่างแท้จริงในอนาคต นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราเคยฝันกันว่าสักวันหนึ่งเราจะมีกรมธรรม์ที่สามารถจะปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของลูกค้า มันก็จะเกิดขึ้นโดยระบบเทคโนโลยีที่กำลังจะสร้างขึ้นมานี่แหละครับ การปรับเปลี่ยน Core Insurance ในครั้งนี้นะครับ เรามองว่ามันไม่ใช่เป็นการเปลี่ยน Core Insurance ของทิพยประกันภัยเท่านั้นเอง อันนี้เป็นการสร้างระบบประกันภัยในมาตรฐานใหม่ให้กับประเทศไทย ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากนี้นะครับ ระบบที่มีการสร้างร่วมกันทำกันขึ้นมาใหม่นั้น ก็จะกลายเป็นระบบพื้นฐาน ไม่ใช่เฉพาะของประเทศไทย แต่ของประเทศต่างๆ ในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ก็จะกลายเป็นการสร้างต้นแบบด้านการประกันภัย ที่สามารถที่จะให้บริการในทุกๆ เรียกว่า anytime anywhere any devices ได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงครับ